สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ FC ค่ะ วันนี้ก็มาทอดหมูแดดเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ หมูแดดเดียวสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะ ทอดหมูแดดเดียวกินข้าวเที่ยงด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สูตรหมูแดดเดียวนะคะหมู1 กิโลกรัมใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพีน้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีกระเทียมสับครึ่งทัพพีผงชูรส1 ช้อนชา แล้วก็น้ำมันงา1 ทัพพีค่ะ FC ค่ะ นวดเป็นเวลานาน15 นาทีค่ะก็จะได้หมูแดดเดียวที่ นุ่มแล้วก็สีสวย สีแดงอมชมพูค่ะสวยงามค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กิน หมูแดดเดียวน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อข้าวเที่ยงน้ำกันค่ะ ทอดหมูแดดเดียวค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวมาฟังเพลงเพราะๆจากครูพันธ์นะคะเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ วันนี้ครูพันธ์จะร้องเพลง สระอค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เอ อา อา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 คือสระอ เอ อา อาคือสระอครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะ สระเอนั้นมานำหน้าสระเอนั้นมานำหน้าสระอานั้นนะจงรีบมาเร็วไวสระอะจงมาทันใดจงรีบวิ่งไปเดี๋ยวไม่ทันสระอาเออาและสระอา เออาและสระอาจงจำไว้นะนั่นแหละสระออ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  สระอเป็นสระเสียงสั้นผสมด้วยสระเอสระอาแล้วก็สระอะค่ะ การอัดแจกลูกสะกดคำกอกอตอตอจอจอ หออหอดอดอซอซอ ต่อไปคุณพันธ์จะร้องเพลงสระอัวให้ฟังค่ะเป็นเพลงที่คุณพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอเวนไม่หันอากาศวอเวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 ก อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 ก จบแล้วค่ะเพลงสระอัวค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมีมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สระอัวเป็นสระเสียงยาวนะคะ มีวอแหวนกับแม่อากาศค่ะ FC ค่ะสระอัว วอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศ สระอัวเป็นสระเสียงยาวค่ะ การอ่านแจกลูกสะกดคำที่ผสมสระอัวตออัวตัวหออัวหัวรออัวรัว รออัวรัวรัวไม่เอกรั่วรออัวรัวรัวไม่โทรัวรัวรั่วรัว ปออัวปัวปัวดอปวดหออัวหัวหัวดอหวด สออัวสัวสวนอสวนรออัวรัวรอมรวม รออัวรัวรอยรวยสออัวสัวสวยยอสวยค่ะ คำที่ผสมสระอัวเมื่อมีตัวสะกดจะตัดไม่ให้อากาศออกค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อมากินหมูแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวน้ำกันได้ค่ะหิวข้าวอะไร ไปส่งคุณพ่อที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยว ประมาณบ่ายสามก็จะไปรับคุณพ่อค่ะ FC ค่ะ บ่าย 3 โมงค่อยไปรับคุณพ่อ คุณพ่อออกจากโรงพยาบาล 3:30ค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ FC ค่ะ ทอดหมูแดดเดียวค่ะ ต่อไปคุณพันจะร้องเพลงสรายแม่บะไรให้ฟังค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เป็นเพลงที่คุณพันประพันธ์ขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะ สระไอใช้ไลบาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพัน สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดีต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีสระไอใช้ไรบาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพัน สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดี ต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะจบเพลงจบพอดีเลยค่ะ ปิดไฟ เดี๋ยวคุณฤทธิ์ก็จะนำใบตองมาให้คุณพันธุ์นะคะ ใบตองกล้วย มารองจานค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ทอดหมูแดดเดียวแซ่บๆหอมๆค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ โอ้โห สวยเลิศเลยค่ะ เดี๋ยวคำพันธ์จัดใส่จานให้ FC ดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนำใบตองกล้วยมารองจาน ถ่ายให้ FC ดูค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะ ทอดหมูแดดเดียวคำพันธ์สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันอร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ทอดหมูแดดเดียวค่ะ สูตรหมูแดดเดียวนะคะ หมู1 กิโลกรัม ใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพี กระเทียมสับครึ่งทัพพี ผงชูรส1ช้อนชาค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ